ยกนี้ยกที่สามนี่เดือดเหมือนเดิมครับดูครับไม่ฟังเสียงอะไรแล้วครับลุยแหลก
โอ้โหออกมาเร่งเร็วกว่าเก่าหรือเปล่านะครับบริดจ์สโตนเตะขาต่อยหมัด เพชรรุ่งโรจน์นี่ก็มีศอกนะครับคอยสลับเอาไว้ตลอดไม่ยอมง่ายๆเลยครับเบียดเข้าไปเอาบริดจ์สโตนนี่ลุยอย่างเดียวครับเตี้ยสั้นกว่าต้องลงทุนนะครับเป็นนักลงทุนเหมือนกันขยับเข้าไปโอ้โหพอเจาะยางนี่ได้เรื่องทุกทีนะครับทำท่าสะดุ้งให้เห็นแล้วครับ
อ่าต้องพยายามต่อครับเนี่ยครับวงในครับเวลาเจาะก็เจาะที่ยางนะครับ วงนอกก็เตะเจาะล่างที่ยางเหมือนกันครับพยายามจี้จุดนั้นครับบริดจ์สโตนเอาโดนแทงขวามาพยายามต่อยลำตัวแต่ถีบมันถึงก่อนครับอ้าวหมัดขวาลำตัวครับ
ต่อยดีเอา จิ้มท้องไปดิเอา เสียบยัดมา โอ้โหทีต่อทีโดนต่อโดนเดี๋ยวดูครับใครอึดกว่าใครทนกว่าครับมาถึงตรงนี้นี่ใช้แรงไปเยอะแล้วก็โดนไปทั้งคู่ด้วยมึงลี
ก็ต้องพยายามเบียดแหละครับพอไปยืนคุยไม่ได้นะครับเล่นของหนักๆมีของหนักๆของแรงๆโอ้ยลำตัวทิ่มเข้าไปมาดูวงในดูการจับนะครับไปได้หรือไม่ได้ยกไปก่อนแล้วครับเพราะว่ายาวเหลือเกินครับเพชรรุ่งโรจน์ แล้วก็ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิม ดูนะครับบริดจ์สโตน โอ้ยเข้าไปนี่โดนดักแทงก่อนนะครับแล้วก็แทงมาแต่ละเม็ดนั้นแหลมๆเจ็บๆทั้งนั้นนะครับโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนบริดจ์สโตน
เอาเดี๋ยวดูครับ ไส้กับยางครับอะไรจะแตกก่อนกันครับ ไส้จะแตกหรือยางจะแตกครับ เดินเข้าไปบริดจ์สโตนนี่ครับขวาเจาะล่างเอาโดนศอกคืนมาแทงขวาตีที่ไปตีไปที่ยางครับ
สับไปดีเอา เอาดิทิมหน้าอีกเอา ไอ้หน้าขาเข้าไป
แทงเข่าขวาแทงเข่าขวาเอาเจาะยางคืนไปครับแม่แทงจิกเข้าไปเลยนะครับเข่าของบริดจ์สโตนเล็กกว่า
โอ้
ดูว่าถ้าเพชรรุ่งโรจน์ทนได้นี่โอ้โหบริดจ์สโตนนี่ก็น่าจะไส้แตกนะครับ
เอาดูสิดูสิเอา
โอ้โหเพราะว่าแทงมานี่เจ็บๆทั้งนั้นแรงๆทั้งนั้นดูนะครับดูจังหวะการล็อกล็อกแล้วยกขึ้นมานี่ยาวด้วยแล้วมันเห็นนะครับ
ไอ้จิก อ่ะดูครับตีจิกหน้าขาก็เสียบไส้ไก่ เดี๋ยวดูว่าใครจะเจ๋งกว่ากันลุยเข้าไปบริดจ์สโตนเจาะขายังไงโอ้ยกไม่ขึ้นหรือเปล่าไม่เป็นลูกโลกยังไงครับโดนขาทำท่าไม่ดีแต่ว่าพยายามกัดฟันฝืนใจแทงเข่าสวนมายังไงปลายยกเวลายังมีคุณเอก
โอ้โหทนได้ไม่ได้ครับ นี่ยกสามยังเหลืออีกสองยกครับเดินเข้าไปครับบริดจ์สโตนสอยล่าง
สับไปดิเอา
สอยเข้าไปสับเข้าไปครับเอาสับ
เอา ฟันสับเสียบ
แทง
เอา
เดินลุยต่อครับแหมยิ่งชกยิ่งคึกเลยครับ
โอ้บวกบวกบวก
ดูว่าจะได้ใจแล้วนะครับตรงนี้โอ้โห
เตะก้านคออ้าวสับขา
เบียดเข้าไปเจาะยางเจาะยางนี่แหละครับจะพลิกเกมได้หรือเปล่าก็อยู่ที่เจาะยางนี่แหละครับเพราะว่าถ้าโอ้โหเพชรรุ่งโรจน์นี่ยางไม่แตกนี่เหนื่อยครับเพราะว่าเตี้ยสั้นกว่าเยอะแล้วก็แทงเจ็บด้วยครับเพชรรุ่งโรจน์
มาหามาถึงตรงนี้นี่ดูแล้วครับว่ายางไม่ระเบิดแล้วครับ วิ่งได้อีกสองร้อยโลคุณเอกรันแฟดนะมีซึมแต่ว่าวิ่งได้ยังปลอดภัยอยู่
อ่าแยกมาก่อนครับจังหวะนี้ครับช่วงปลายปลายยกที่สามนะครับ ขยับเข้าไปแล้วหมดยกเสียก่อนครับเดี๋ยวมาตามยกหน้ายกสี่ครับ
จักรยานมวยไทย ฝ่ายแดงนะครับกับเพชรรุ่งโรจน์ เดินนี่นะครับเดินขยับเหมือนเดิมโอ้โหเบียดเข้าไปนี่เน้นลำตัวโอ้โหแต่ดูว่าจังหวะโดนแทงเข้ามานี่ถึงกับสะดุ้งครับ
เอาเบิ้ลก็ไม่ได้โอ้โหเตะกระสอบหรือเปล่าเอาห้าหกแข้งเจ็ดแข้งแปดแข้งเก้าแข้งโอ้หยุดเตะแล้วยังหยุดนับไม่ได้เอาหมัดกับแข้งแข้งแข้งเข่ากับหมัดยังไงดีโอ้โหสู้ดีเหลือเกินบริดจสโตนพยายามครับลุยเข้าไปใช้ความหนักครับทั้งล่างทั้งบนทั้งกลางเอาหมดแต่ยังอยู่ได้ครับเพชรรุ่งโรจน์แม่ยกนี้ยกที่สี่แล้วครับน่าสนใจครับตรงนี้ไปเนี่ยผมมองว่าเกมน่าจะค่อยๆห่างไปเรื่อยครับอยู่ที่ว่าใครจะนำก่อนเลย
มาดูว่าตอนนี้นี่เพชรรุ่งโรจน์นี่แทงมาแต่ละดอกนี่เจ็บเจ็บเนื้อเนื้อนะครับแล้วก็รูปร่างได้เปรียบด้วยไม่เปิดโอกาสนะครับ ให้บิดโตนนั้นได้เตะขาต่อยหมัดถนัดเข้ามานี่ก็จะรวบไว้เลยครับดูนะครับแล้วก็จังหวะการล็อกการแทง บิดโตนก็จะแทงหน้าขาแต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดตีไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนครับมาเริ่มกันใหม่แทบจะวิ่งเข้าใส่เลยนะครับบิดโตน
ดูครับยังไม่หยุดครับเตะสับขาเข้าไปสับเข้าไปอีกโตด้วยซ้ายครับเพชรรุ่งโรจน์บวกศอกคืนมาเอาดูครับ แม่แกตั้งรับก็จริงหนีพังถอยก็จริงแต่ว่ามีศอกมีแข้งมีเข่ายัดคืนเจ็บๆตลอดด้วยครับลี
ยังคงเดินนะครับเรียกว่าความพยายามนะเกินร้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาวุธมวยแล้วก็รูปร่างนี่แหละครับ โดนต่อโดนโอ้โหขนาดเสียหลักยังตั้งเอาไว้นะครับทำให้พี่โตนก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน แม้ว่าพยายามเดินอย่างเต็มที่แล้วนะครับ อยู่ในช่วงประคองเกมโอ้โหแต่พอโดนขาที่ไรนี่ทำท่าสะดุ้งให้แฟนมวยนี่ได้ลุ้นได้เสียวกันแล้วครับ
สอยต่อครับหมัดเข้ามาครับ
เอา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 รัวไปดิ
แล้วก็อย่าลืมฐานล่างด้วยครับบริดโตนครับแหมสู้ฮกหัวจิตหัวใจของน้องทั้งคู่เลยครับแหมชกกันดุเดือดตั้งแต่ยกแรกครับทั้งบริดโตนแล้วก็เพชรรุ่งโรจน์ครับเดินเข้าไปเล็งแล้วเตะขวาเจาะล่างไปครับเสียบซ้ายคืนแล้วก็แทงคืนเหมือนกันครับบริดโตน
อ่ะสี่สิบห้าวิบังลียังไม่หยุดเอ้าผมเชื่อว่าหลายคนก็กำลังลุ้นแล้วก็เชียร์บริดจสโตนแล้วนะแม่อาวุธมันหนักอะมันน่าลุ้นแต่ว่าต้องให้เครดิตเพชรรุ่งโรจน์โดนหนักๆอะไรอย่างที่บังลีบอกระยะยาวดูดูทนดีเหลือเกิน
แต่ว่าบิดโตนนี่พอโดนเข้าไปหนักๆก็เริ่มจะเดินช้าลงไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพชรรุ่งโรจน์นั้นแทงมาแต่ละดอกเอา
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ดูครับก็ยังไม่ละความพยายามนี่แหละครับที่จะทำให้พลิกเกมได้นะครับ หมัดไปเจาะยางนะครับต้องเดินอย่างเดียวแล้วครับอาวุธอื่นไม่สนแล้วนะครับแต่ว่าเพชรรุ่งโรจน์ไม่ตกใจดูครับนี่โอ้โหล็อกเอาไว้นะครับคุมเกมเอาไว้ยาวกว่าด้วย เป็นงานหนักแล้วครับ ถือว่าเป็นงานสาหัสเลยนะครับ
บวกดิเอาดิ หนักแค่ไหน
เพชรลุงโลดนี่ก็มีบวกนะครับไม่กลัวเหมือนกัน
ก็ไม่หวั่น เอาคิดบวกนั่นแหละดี
เอาละครับเดี๋ยว มาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
จะได้เฮไหมอยู่ที่สามนาทีนี้แหละสี่ยกที่ผ่านมาเพชรรุ่งโรจน์ก็แสดงให้เห็นกันว่าเกมรับของเขานี่เหนียวแน่นใช้ได้เลยมึงเลย
ถึงจะโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับทำท่าจะโอนเอ็นในต้นๆแต่พอตั้งหลักได้นี่โอ้โหแทงไม่ยั้งแทงไม่เลี้ยงเหมือนกัน มาแต่ละเม็ดนี่โอ้โห เล่นเอาบิดโตนี่ถึงกับสะดุ้งนะครับแต่ก็ยังคงเดินนะครับถ้าทรหดนะเหลือเฟืออยู่แล้วครับแต่ว่าโดนไปเยอะเหลือเกิน
ดูครับ
ต่อไปครับพี่
ไปปลายแล้วครับเพชรรุ่งโรจน์นี่ปิดเกมแล้วครับ
ต่อไป
เข้าล็อกเข้ากอดมีแข้งขวาหน่อยแต่ว่าโดนต่อยท้องก็มีสะดุ้งนะ สะดุ้งแต่ว่ายังทนได้ครับ พยายามตั้งรับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ประมาทครับตีกรรเชียงวนออกไป บิสโตนี่ไม่สนใจอะไรครับจะวนไปไหนไม่รู้ครับขอไล่ไปก่อนบี้ไปก่อนบดกันไปก่อนเลย
ดูแล้วไม่ต้องไปปล้ำแล้วนะครับบิดโตนนี่ก็มีอยู่อย่างเดียวก็ เดินเตะขาต่อยหมัดตามสไตล์นะครับมีหมัดมีศอกผลักเข้าไปไม่ต้องไปปั้มนะครับปั้มตีนี่โอ้โหสงกรานต์ปีหน้ายังไม่ชนะเลยนะเพราะว่า <laughs> เพราะว่า
ไปถึงปีหน้าเลยเหรอมึงลี
ปีหน้าก็ไม่ชนะครับถ้าปั้มตีอย่างเดียวเนี่ยต้องมีหมัดมาเสริมแล้วครับ
ต้องคิดแล้วอย่างนี้สงกรานต์ปีหน้า
แต่เจาะยางได้เสียวตลอดนะครับแต่แหมเพชรรุ่งโรจน์แกโดนแล้วก็
เอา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 
พอจะมีจักรจี้อยู่เหมือนกันแต่แกย้ำไปย้ำมาแล้วไม่สำเร็จครับ
ต้องมีหมัดมีศอกแล้วครับ
ลุยต่อแล้วครับเวลายังเหลือนะ
นั่นแหละต้องชนเข้าไปงั้นแล้วครับต่อยเข้าไป ไม่ต้องไปปั้มแล้วนะครับเบียดเข้าไปต่อยหมัด โอ้โห ดูนะครับพอทำได้นี่เสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับแต่มันทำได้ไม่ต่อเนื่องแล้วครับ
อืมทรงแบบนี้นี่น่าจะได้แค่เสียวหรือเปล่าอ่ะใครที่พลาดท่าคู่นี้เดี๋ยวดูคู่ต่อไปครับรุ่นใหญ่ๆหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เพชรเกียรติศักดิ์นะครับนักชกจากเมียนมาครับอแสนศึก พบกับเอลิสวีน่ามวยไทยเอลิสนี่หลายคนสงสัยนะว่าเจอกับก้องศักดิ์หรือเปล่าตัวที่ชนะหนึ่งล้านเล็กหรือเปล่าคนละคนกันครับนี่เป็นเอลิสเป็นนักชกดาวรุ่งจากลียงครับลียงไม่ใช่ลงเป็นยิงนะครับ เป็นนักชกจากลียงฝรั่งเศสเดี๋ยววันนี้มาดูครับ ฝรั่งเศสเจอเมียนมาคู่ที่สอง หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์บังลีน็อกไหม
รูปร่างก็ต่างกันแบบคู่นี้เลยนะ
เอ อเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ยกโค้งสุดท้ายนะครับของยกสุดท้ายโอ้โหพยายามจะทิ้งทั้งตัวนี่แหละครับจิ้มจิ้มท้องเข้าไป ต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับไม่ยอมเสียเปรียบแล้วครับ ชกถือว่าไม่ประมาทเลยนะครับ เพชรลุงโรจน์ แทบจะวิ่งใส่แล้วนี่นะครับก้มลงไปโดนล็อกเอาไว้ก่อน จะทันหรือไม่ทันแล้วครับเหลืออีกยี่สิบกว่าวินาทีครับ
โอ้วันนี้โชว์ฟอร์ม แบบนี้เลยครับ เข้ามาประเดิมไฟแรกในสายเพชรยินดีครับเพชรรุ่งโรจน์ มวยเข่ารูปร่างดีจากบุรีรัมย์ครับอีกหนึ่งดาวรุ่งแล้วครับแทงซ้ายเอาไว้ครับพยายามกอดเอาไว้ระวังหมัดเอาไว้กอดไว้ก่อนครับ
สองวินาทีครับระฆังมาแล้วครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับถือว่าทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะครับห้ายกนี้ใส่กันเต็มที่ใส่กันไม่หยุดแฟนมวยชาวไทยชาตินี่ปรบมือกันกล่าวครับบังลี
เรียกว่าต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าความเป็นมวยเพชรรุ่งโรจน์นั้นเหนือกว่าแล้วก็รูปร่างก็ได้เปรียบด้วย กรรมการ ระพินนะครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ หันไปชูมือให้เพชรรุ่งโรจน์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน